สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแล้วนะครับ ต้นน้ำอยู่แล้ว ผมกับพ่อก็คงจะมาตกปลากันนะครับ เปิดคลิปอย่างนี้ โดยวันนี้ผมมีเอาแบบมาทั้งหมดสี่คันเลยนะครับ มีคันทั้งหมดสี่ตัวกับเหยื่อที่ยังไม่ได้ผสม เพื่อนๆก็ยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมมาตกปลาไหน ผมมาตกปลาที่เชียงรากน้อยนะครับพร้อม มาครับ มาดูเหยื่อกันดีกว่าว่าวันนี้เราใช้เหยื่ออะไร เหยื่อตามนี้ครับ น้ำ ในคลอง อาหารปลา เอ้ยสูตรเก่าสูตรเด็ดสูตรเดิม เรามีลำไฮเกตอาหารปลานิลแค่แหละผสมผสมกันไปมั่วๆก็ได้แหละครับ ถ้าปลามันจะเข้าอะไรก็เข้า ไม้แรก ของวันนี้ เพื่อนๆครับมีสัญญาณครับ
อ่ะคันไหนคันไหน
คันนี้คันนี้ครับคันนี้
คันนี้เหรอ
คันนี้
เอายังเอายัง
ยังยัง
เอาละครับเริ่มมีสัญญาณแล้วครับเอาละครับ มาแล้วครับมาแล้วครับวัดครับเอาแล้วครับมีตัวไหม มีตัวไหม
อืมเหมือนจะมีฮะมันจะมี
มีมันจะมีเหรอ อ่า
มันจะมีฮะ
ระวังตกน้ำระวังตกน้ำนะครับระวังตกน้ำนะครับ ระวังตกน้ำนะครับ
มีครับมีครับมีครับ
มีครับได้อะไร โอ้โห ไม้แรก
เฮลครับผม
แห้วครับผม
ตอนนี้ก็เงียบมากเลยนะครับพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โคตรเงียบเลยฮะเพราะว่าเงียบงี้ผมก็จะแอบกด อาร์ วี สักตานะครับพ่อเขาคงไม่รู้หรอก พ่อ
อ่ะ
กด อาร์ วี สักตาไปเนี่ย
เออ อะไรนะพาม
โอ้โห เพิ่งดีเลยท่านนะด้วย <laughs> เดินแน่ เพื่อนๆครับคันใหญ่รู้สึกว่ามันจะมีปลาเข้าครับ
แน่นะต้นน้ำเอาแล้วครับเอาแล้วครับเหมือนท่านต้นน้ำจะรู้สึกว่าเอาแล้วบังวิทบังวิทเมื่อกี้บังวิทครับ
เนี่ย
บังวิทครับเอาปิดน้ำเราปิดน้ำยังปิดน้ำเรายัง
มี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 ครับมีครับ
มีอะครับมีครับมีอะไรครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเป็นตัวอะไรครับ
มีครับมีครับโอ้มีครับมีฮะมีฮะ
เป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวที่ช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้คันงอฮะคันงอเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยะหรืออะไรเดี๋ยวดูก่อน
เออคันงอปลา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 ครับปลาปลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาปลาปลานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปช้อนข้างล่างครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
เอ้ย
หลุดครับหลุดหลุดครับโอ้โห
เฮ้ยติดดินน่ะติดดินขอโทษครับเพื่อนๆขอโทษครับมันมันติดดินนะเพื่อนแล้วแบบก็หลุดไปเลยอ่ะ
อ่า โอ้
เฮ้ยแต่ตอนมันกินอ่ะมันแทบไม่สั่นนะผมเห็นแบบมีลูกเฉยๆอ่ะเลยเอาขึ้นนะ
โอ้โหหลุดแล้วครับตัวแรก
อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมกับพ่อก็รู้สึกว่าจะเงียบมากแต่ผมได้ชักเกอร์ตัวแรกมานะครับแล้วก็เราวัดกันไปสองสามครั้งแล้วก็หลุดกันหมดเลยขาชักเกอร์เอามาตรงนี้แล้วยังหลุดได้ครับเพื่อนๆผมเครียดจริงๆฮะเนี่ยตอนนี้จะสิบโมงครึ่งแล้ว เราก็มากันตั้งแต่เก้าโมงนะครับ ก็คงจะตกไปเรื่อยจนกว่าจะได้ตัวใหญ่นะถ้าตัวใหญ่มากลับแน่ๆกลับแน่ๆครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีปลาอะไรเข้าเลยครับก็คงต้องรอกันต่อไป มาเพื่อนสู้ต่อไป
มาแล้วครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีครับมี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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องลงนะครับ
ลงไปเยอะลงไปเยอะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหท่าท่า มีไหมครับ มีครับมีนะครับมีนะครับ
มันจะหนักหนักอยู่ครับ
หนักครับหนักมากครับ
อ้าวมาตัวแรกแล้วครับ
เพื่อนลงนะลงนะเกาะเกาะขึ้นมาตัวนี้ดิ แล้วบอกว่ายังหนักเยอะอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่เทียบกับมือ
โอ้โห
ตัวใหญ่มากครับ
โอ้โห
อะไรนะอะไรอะไร
มาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ฮะใช่เหรอ
มา
ใช่เหรอ ใช่เปล่า มันแห้วหลายรอบไปนะ
เหมือนจะใช่ครับเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่
ฮะใช่เปล่า
ไม่น่ามาครับหลุดครับหลุด
มีไหมมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ไหน ฮะดูดิอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
เงียบเปล่าเงียบเปล่าหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา โอ้โห
โอ้
หมุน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 
โอ้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับผม เฮ้ยมันไม่สู้เลยอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แต้มสองวันนี้นะครับ
อันสองครับผม
โอเค
พ่อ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 
ฮะ อะไรเหรอ
มาแล้ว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 แล้ว
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีตัวมีตัวมีตัว
เอ้ย
เอออีกแล้วครับเออ
ไซส์ไหนไซส์ไหนไซส์ไหน
นี
ไซส์ไหน่ไซส์ไหน
อ่ะหมุนไปดิหมุนไปดิ
เอามือกันลืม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 ตื่นเต้น
เฮ้ยใช้ได้ได้
โอ้ยนี่มันไซส์สวยตัวแรกนี่นา
อ่า
เพื่อนๆครับไซส์สวยตัวแรกของวันนี้
นี่นะครับ
เจอไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย
อ่า อ่าแต่ว่าเทียบฝ่ามือนะครับ <laughs> ไซส์นี้เขาคงต้องปล่อยนะครับโอ้ย
ปล่อยครับผ มไซส์สวยนะครับ
สวยตัวนิดเดียว ต้นน้ำอะไรลูก
เหมือนจะมีครับเรามีจริงฮะ
ฮะอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เอาตัวเล็กนะ
ฮะ
อ่ะมาวัดแล้วครับเอาเอามีลุ้นแล้วครับ
มีมีครับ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 
มีไหม มีนะมีมีใหญ่ไหมใหญ่เล็ก
ก็ บอกไม่ได้ครับไม่รู้ขนาดกันแต่ว่าน่าจะ
อ่ะมามา
เล็กๆฮะเพราะว่าหนักมาก
หมุนหมุนมาหมุนมาหมุนขึ้นมาหมุนมา อ่ะมามา มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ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 
มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะกระชอนไหมโอ้โห
โอ้
หมุนครับหมุนครับหมุนครับหมุน
มันไม่ได้
หมุนครับหมุน โอ้โห
บอกแล้วว่ามี
เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไซส์เดียวเมื่อกี้นี่
ใส่เดียวกันเป๊ะเลย
เมื่อกี้เพิ่งปล่อยไปตัวใช่ไหม
ใช่
เอามาอีกแล้ว โอ้
จับเอ็นแล้วรู้เลย
อ่าอ่าโอเคหนึ่งแต้ม
อ่ะหนึ่งแต้ม พอพอ
หืม
พอพอ
อะไรอะไรอะไร
คันนี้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 
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเอาเอาเลยครับเอาเลยครับ อ่ะอ่ะมามามีตัวไหมมีตัวไหม อ่าเดี๋ยวครับ นี่กระชังครับเดี๋ยวไปกลางก่อน
เหมือนจะมีฮะเหมือนจะมีฮะ
อีกจะมีนะครับ เอาแล้วครับ
เต็มช้อนเต็มช้อนลงช้อนนะฮะ
กระชังไว้ช้อนแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไหนครับ
มาครับมาแล้วฮะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โดนไหมพ่อโดนโดนไหมโดนไหม
หลบทันดิโอ้โหไม่มีปลาสักตัว
ทำไมตัวเหรอ
โอ้
เมื่อกี้ ยกเกือบโดนพ่อนะครับเนี่ยพ่อหลบทันหาคิดสังเกตเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว พ่อทำไรอะ
พอมาตรงนี้มีสิทธิ์ลูก
แต่มันยังไม่กระดุกกระดุกเลยนะพ่อ
อืมพอมีฮาคิราชันอยู่ลูก
หาคิดได้ชันเหรอ
อืม
วัดแล้วครับวัดอย่างนี้ โอ้ทรงอย่างนี้
มาครับ มาครับ
ทรงยางแบดแซดยางบอย
<laughs> เหยื่อหมดแห้ว
ไหนบอกเมียคิดราชัน เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ผ่านมาสามชั่วโมงครับก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วอะปลาก็เข้ามาแค่ตัวเล็กสี่ห้าตัวเองก็ไม่มีปลาใหญ่เข้าเลยครับ
ที่เหลือที่เหลือเป็นไง
ที่เหลือก็หลุดหมดเลย
หลุดเพราะไม่มีแปลกเล็กแค่เลยใช่ไหม
ก็ ครับเนี่ยเป็นสี่คันเราไม่มีละ
อ่า
ก็ผมขอโทษเพื่อนนะครับที่วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่แต่ครั้งหน้าสัญญาครับว่าได้ตัวใหญ่แน่นอน
จริงเปล่า
จริงอะแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
<laughs>
subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเก็บเบ็ดดีกว่า